ครับอยู่กับผมกนวิชพัฒน์นะครับ ในเกม Attack on Titan Tactics นะครับผม วันนี้จะมาถ่ายคลิป เปิดกาชา Erwin Smith นะครับผม ไปดูกันดีกว่า นี่นะ ในที่สุดก็เก็บได้ 400 เพชรสักทีวันนี้จะมาเปิด 10 ตัวนะครับผม มาดู drop rate กันก่อน แต่ตู้นี้เออร์วินออกได้ 1%นะครับ โอกาสได้เออร์วินนะ 1%นี่แล้วก็มีเออร์วินตัวนี้ 0.200%นะครับ อันนี้ 1%เลย แล้วก็ Annie เลออนฮาร์ดนะครับ 0.176% นะครับผม เดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่าว่าเราจะได้จริงๆหรือเปล่าครับไปดูกัน เอาล่ะ ไปฟืดทิ้งอุ้ย Annie ตูมฟันไป เออ เอาเข้าไป ตัวที่หนึ่งโอเค 3 ดาวครับ ทอม 3 ดาวอ่ะ โอเค โอ้ตัวถือปืนครับไม่เคยใช้นะ เคยใช้แหละโคตรกากเลย ตัวถือปืนเนี่ยให้ตายดิ อ๋อ ตัวเดิมตัวเดิม ถือปืนอีกแล้วเหรอแย่ละ ถือปืนอีกแล้วไอเวรเอ้ยให้ตายดิ bad luck จริงๆ โอ้โห อามินอเลิร์โอ้โห แต่ตัว โอ้โห ไอเวรเอ้ยหมดแล้วได้แต่ตัวแบบนี้อ่ะดูไปนะครับวันนี้